สวัสดีครับ Sirawit Channel นะครับผม เดี๋ยววันนี้จะพามา รีวิวนะครับ การนำเสนอขายนะครับ เป็น Toyota Sport Cruiser นะครับ ขับสี่นะครับคันนี้ จะพาชมรอบๆนะครับ ลมอาจจะพัดแรงเสียงอาจจะดังไปนิดนึงนะครับ โอเคครับ ภายนอกนะครับ สีสัน ประมาณนี้ครับ ได้เดิมๆครับคันนี้ สีก็เดิมบางหมดนะครับ ภายนอก สติกเกอร์เดิมนะครับยังอยู่ กระจกนะครับ เดิมโรงงานทุกบานนะครับ จะมี ข้างหลังนะครับ เป็นกระจกบานสไลด์คือก่อนหน้านี้ใส่หลังคาแคลรี่บอยมานะครับ ตอนนี้ก็ถอดออกแจ้งเป็น กระบะ ถอดหลังคาออกแล้วนะครับ คันนี้เป็นปี สองพันสอง นะครับ เป็นเครื่อง เค แซด Turbo นะครับ จะหายากกับปกตินิดนึงนะครับ ปี สองพันสอง ก็จะมีทั้ง เป็นเครื่อง เค แซด นะครับ กับ เค ดี นะครับ ซึ่ง เค แซด และรถจะมีน้อยครับ ก็สำหรับสาวกออฟโรดนะครับ ที่เน้นแรงๆนะครับ แล้วก็ปัญหาจุกจิกน้อยก็จะเป็น เค แซด ตัวนี้นะครับ แนะนำเลยครับ ก็รถเป็นสีเดิมโรงงานนะครับ เกือบทั้งคันนะครับ มีรอย บุ๋มตรงนี้นิดนึงนะครับ ด้านข้างก็ ตรง ตรงนี้นะครับ ก็มีรอยนิดนึงนะครับ น่าจะโดน ตอนไปล้างนะครับ โดนน้ำแรงดันสูงนะครับ ทำให้สีมัน ถลอกไปนะครับ ตรงนี้ กับก็จะมีรอยที่ กันสาดนะครับ ตรงนี้ถอดกันสาดออก รถสภาพดีมากครับคันนี้ใช้น้อย ไฟหน้าไฟหลัง ไฟทับทิมเป็นของแท้หมดนะครับ เดิมโรงงานนะครับ อันนี้สติกเกอร์มาจากเดิมโรงงาน น่าจะแบบเสื่อมสภาพเพราะโดนแสงแดดโดนอะไรนะฮะ เปิดฝาท้ายดูกัน นี่นะครับ ฝาท้าย ตัว อาร์ นะครับยังอยู่นะครับ ตัว L นะครับยังอยู่นะครับ ยังไม่เคยทำสีเม็ดอาร์คต่างๆยังครบ อันนี้เป็นด้านใต้พื้นแคลิบอยนะครับ เม็ดอาร์คยังครบนะครับ กันชนเดิมนะครับน็อตยังไม่ขยับไม่เคยถอดเลยนะครับ ล้อเป็นล้อเดิมโรงงานมานะครับ ยางเป็นเอ่อแม็กซิสนะครับตัวนี้ ยางสามสิบเอ็ดครับ ดอกยางก็ยังเหลือเยอะนะครับ ใช้งานได้อีกนานนะครับ ปีเอ่อยางเป็นปีสองพันสิบเก้านะครับ ก็ถือว่าสภาพโอเค คันนี้เอ่อได้ไปไม่ต้องไปเก็บงานอะไรนะครับ พร้อมใช้เลย จากการเดินดูก็กระจกอะไรคือเดิมรอบ ทุกบานนะครับ ยกเว้นอ่าด้านหลังเพราะว่าเป็น อ่าติดแคลิบอยมา เดี๋ยวพาชม ภายนอกก็ประมาณนี้ครับอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว พาชมภายในนะครับผม ภายในนะครับ เป็นเบาะหนังนะครับ ก็มีรอยแตกบ้างเล็กน้อยนะครับ สติกเกอร์อะไรยังอยู่ครบหมดนะฮะ อาร์คยังอยู่ครบหมดผมเปิดดูหมดแล้วนะครับ ดูตรงนี้นะครับอยากโชว์นะฮะ ด้านหลังนะครับ ดูอุปกรณ์ที่มาจากโรงงานนะครับมีแม่แรงนะครับเครื่องมือนะครับ แล้วก็ตัวขันยางอะไหล่นะครับตัวนี้ คงสภาพไว้ดีมากครับ เหมือนยังไม่เคยใช้งานเลยครับ โอเค ภายในครับอันนี้ด้านหน้า ตัวนี้เป็น แอร์แบ็ก ด้วยนะครับ มี แอร์แบ็ก ด้วยพวงมาลัย แอร์แบ็ก ด้านหน้าเบาะก็จะมีแตกบ้างนะครับ เล็กน้อย แต่ว่าไม่ขาดนะครับ มีขาดนิดนึงก็สภาพ ไม่ได้น่าเกลียดนะครับ ภายในสะอาดนะครับ มีเอ่อเครื่องเล่นนะครับ มีกล้องถอยด้วยนะครับ ตัวนี้ใช้งานได้ครับ ภายใน ระบบต่างๆใช้งานได้ครบนะครับ คันนี้ อ๋อมีอันนึงครับ อ่า เข็มวัดรอบไม่ขึ้นนะครับ เพราะว่า อ่า ตอนนี้แปลง เป็น หนึ่ง เค แซด นะครับ แปลงเป็นปั๊มสายแล้วนะครับ ยังไม่ได้ทำครับ ก็เลย ก่อนหน้านี้เป็นไฟฟ้าเนาะ มันก็จะขึ้น ตอนนี้เป็นปั๊มสาย ก็คือไมล์วัดรอบไม่ขึ้น นอกนั้นใช้งานได้หมด ไม่มีไฟโชว์อะไรนะครับ รถใช้น้อยครับ มือเดียวครับ ไมล์แสนกว่าๆนะครับ ดู ให้ดูช้าๆเลยครับ ดูน็อต ดูอะไรต่างๆ นี่เป็นภายในเนาะ แล้วก็ พาไปด้านนู้นบ้างนะครับ นี่ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ต่อไปเดี๋ยวไปดูเครื่องกันครับ ด้านหน้า ขออนุญาตวางสักครู่นะครับ ครับ โอเค อันนี้เป็นห้องเครื่องนะครับ เพจอะไรอยู่ครบนะครับ นี่ครับ เพจ เป็น เค แซด นะครับ โรงงานนะครับ หนึ่ง เค แซด ที อี นะครับ ตามเพจเลย พวกน็อตต่างๆนะครับเดิมๆนะครับ น็อตไม่ขยับ คานนะครับเลขสวยชัดเจนนะครับ ไม่มีโดนครับ ไล่ไปเลยนะครับ นี่ครับ เพจสติกเกอร์ เครื่องสวยมากครับไม่เยิ้ม เครื่องดีไม่มีไอ แผ่นกันความร้อนยังอยู่นะครับ ไม่มีสนิมไม่อะไรนะครับ จะมีแผ่นแผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงนะครับไม่มีครับคันนี้ น่าจะชำรุดนะครับแล้วก็เจ้าของเก่าน่าจะเอาออกไป ห้องเครื่องก็ประมาณนี้ เดี๋ยวพาชมช่วงล่างนะครับด้านล่าง อันนี้เป็นเลข ชัสซีนะครับ ดูนะครับ ปูนขาวจากโรงงานยังอยู่นะครับ ด้านนอกก็มีสติกเกอร์ตัวนี้นะครับ ไอมีโลโก้ตัวนี้นะครับหาย ไฮลักซ์กับ หนึ่ง เค แซด Turbo ดูใต้ท้องนะครับ แห้งมากครับคันนี้ ที่เผายังมีเพจติดอยู่เลยนะครับ เครื่องเกียร์แห้งมาก แชสซีสวย ดูนะครับสติกเกอร์ยังอยู่นะครับ ยางอะไหล่นะครับ โอเค เดี๋ยวลองสตาร์ทฟังเสียงกันนะครับ เครื่องดีสมบูรณ์นะครับ แอร์เย็นมากครับ แอร์เย็นฉ่ำเลย อ๋อ แล้วก็ระบบเกียร์ต่างๆนะครับ เกียร์ เอ่อ เกียร์โฟร์นะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวจะพาไปลอง อ่า ใช้เกียร์นะครับ สักครู่นะครับ โอเค เดี๋ยวลองเกียร์โฟร์นะครับ อันนี้อยู่ที่ เอช สอง นะครับ เดี๋ยวลอง เอช สี่ นะครับ อ่า แอล สี่ แล้วไฟเกียร์โฟร์ขึ้นแล้วครับ อ่า ต่อไปเดี๋ยวลอง แอล สี่ นะครับ แอล สี่ โอเค ไฟ ไฟโฟขึ้นนะครับ แล้วรอบก็สูงนะครับ ดูการออกตัว ออฟรีนะครับ ไม่ดังไม่หอนนะครับ สมบูรณ์แน่นอนครับคันนี้ ใส่เกียร์โฟร์แล้ววงเลี้ยวก็จะกว้างขึ้นนะครับ โอเคครับ กลับไปเป็นที่ อ่า เอช สอง เหมือนเดิม อ่าพอ เอช สอง ไฟที่โชว์ขับ โฟร์ wheel ก็จะหายไปนะครับ สมบูรณ์ครับ กระจกต่างๆก็เป็นกระจกไฟฟ้านะครับ ใช้งานได้ครบนะครับทั้งหมด สี่บานเลย มอเตอร์ยังดีนะครับ อ่า กระจกข้างก็ปรับไฟฟ้านะครับ แถวนี้ ก็ยังใช้ได้หมดนะครับ ลองมาละ ก็ประมาณนี้นะครับ ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ ไม่ต้องอธิบายอะไรมากนะครับ ถ้าดูตามคลิปที่ผมรีวิวนะครับ แต่ละจุดละจุดไปนะครับ ก็ น่าจะพอสามารถตัดสินใจได้เลยนะครับคันนี้ ส่วนราคานะครับ คันนี้ผมขอเสนออยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับผม เอกสารครบนะครับ ภาษีขาดเดือนนะครับ เพิ่งขาดไม่ถึงเดือนนะครับ เอกสารชุดโอนครบ ก็ลองตัดสินใจดูนะครับคันนี้สำหรับใครที่เล่นนะครับ เป็นปี สองพันสอง แล้วก็เครื่อง หนึ่ง เค แซด เนี่ยมัน อ่าสำหรับสาวกสาวกออฟโรดเนี่ยก็คือเป็นเป็นของ rare นะครับ หายากครับ แล้วก็แปลงเป็นปั๊มสายแล้วครับ ก็ไม่มีปัญหาจุกจิกอะไรครับ ดูแลง่ายครับผม รถ body ได้ body เดิมทั้งคันนะครับ ช่วงล่างดีเกียร์ดีนะครับ ครบ ก็ท่านใดที่สนใจนะครับ ก็ติดต่อเข้ามานะครับที่ Sirawit Channel นะครับ เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด แปด สอง แปด ศูนย์ แปด หก สี่ ห้า นะครับผม สนใจก็มาดูรถมาลองได้ครับ รถจอดอยู่ที่อำเภอวังน้อยนะครับ จังหวัด พระนครศรีอยุธยานะครับ ก็ยังไงฝากกด subscribe กดติดตามด้วยนะครับ มีรถใหม่ๆมาขายก็จะมาอัปเดตมารีวิวให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอนำเสนอเพียงแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ Sirawit Channel